อนาคตอนางอของชูเอาเฟลิกซ์ดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามว่าจะไปจบลงตรงไหน หลังกลายเป็นแข้งตกอับกับแอตมาดริดก่อนจะท้ารบตบตีสโมสรด้วยการประกาศแบบตรงๆเลยว่าต้องการย้ายไปเล่นให้กับบาร์เซโลนาสโมสรที่เป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่ทว่าล่าสุดบาร์เซโลนาดันไม่เล่นด้วยเพราะไม่ได้สนใจชูเอาเฟลิกซ์ตั้งแต่แรกเนื่องจากเจ้าบุญทุ่มอยากได้เบร์นาโดซิลวาของเรือใบสีฟ้ามากกว่า แถมสถานะการเงินก็ไม่ค่อยดีจะไปคว้ามา2คนพร้อมกันก็ไม่มีทางเป็นไปได้ เท่ากับว่าโอกาสที่บาร์ซ่าจะไปคว้าตัวชูเอาเฟลิกซ์มาร่วมทีมคงจะเป็นศูนย์ดังนั้นทางออกของเฟลิกซ์ต่อจากนี้จะไปทิศทางใดอนาคตของเขาจะกลับมาสดใสได้อย่างไรไปวิเคราะห์กันได้ในคลิปนี้ครับเชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง ทางเลือกแรกจำใจอยู่กับแอตมาดริดต่อไปนะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะครับว่าน้องแทบจะหมดอนาคตภายใต้การคุมทีมของดิเอโกซิมิโอเน่ไปแล้ว หลังจากความสัมพันธ์ทั้งสองคนแตกละเอียดยับไม่มีชิ้นดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทัศนคติสไตล์การเล่นที่เดินสวนกันไปคนละทาง มีการเหน็บแนมช่วงการสัมภาษณ์ให้เราเห็นเราจึงไม่แปลกใจเลยที่เฟลิกซ์ถูกส่งตัวให้เชลซียืมใช้งานเมื่อปีที่ผ่านมา แต่ทว่าในฟอร์มการเล่นที่ยังไม่ได้เฉิดฉายอะไรนักบวกกับราคาค่าตัวที่ตราหมีตั้งเอาไว้100 ล้านยูโรเชลซีจึงไม่กล้าเสี่ยงซื้อขาดแบบถาวรและก็ปล่อยตัวคืนสู่อ้อมอกตราหมีแต่กลายเป็นว่าเฟลิกซ์ไม่มีตัวตนในทีมของซิมิโอเน่อีกต่อไปเขาถูกจับแยกซ้อมออกจากทีมชุดใหญ่รวมไปถึงถูกริบเบอร์ 7 ไปกับอองตวนกริสมันเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งเฟลิกซ์ก็พยายามดิ้นรนเอาตัวเองให้พ้นจากสถานการณ์ที่เหมือนจะไร้ตัวตนให้ได้ อยู่ดีๆก็ใช้ไม้เด็ดประกาศว่าอยากย้ายไปอยู่กับบาร์เซโลนาเพื่อบ่งบอกว่าเขาไม่มีใจกับตราหมีอีกต่อไปและขอย้ายไปอยู่กับคู่อริดีกว่า แต่ทว่าสถานะการเงินของบาร์เซโลนานะครับแทบไม่มีทางยอมจ่ายค่าตัวให้นักเตะคนเดียวแต่รับ100 ล้านยูโรอย่างแน่นอน บวกกับทีมของชาบีเอร์นันเดสต้องการได้ตัวเบร์นาโดซิลวามากกว่า ดังนั้นตามรายงานจากสื่อสเปนออกมารายงานชัดเจนนะครับว่าถ้าบาร์เซโลนาสามารถคว้านักเตะได้คนหนึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้ คนนั้นจะเป็นเบร์นาโดซิลวานั่นก็หมายความว่าถ้าเฟลิกซ์ขายไม่ออกไม่มีใครพร้อมจ่ายค่าตัวทั้งซื้อขาดหรือยืมตัว เขาเองก็ต้องจำใจอยู่แอตมาดริดต่อไป ซึ่งมันก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าจะต้องนั่งสำรองจนตูดด้าน หรืออาจจะร้ายแรงถึงขั้นไม่มีชื่อในทีมชุดใหญ่ตลอดปีนี้เลยก็เป็นได้นะครับทางเลือกที่ 2 ย้ายกลับเบนฟิก้าแบบยืมตัวไม่มีที่ไหนสุขใจเท่าที่บ้านคำนี้บอกเลยไม่เกิดจริง เพราะเบนฟิก้าเป็นทีมที่ปลุกปั้นเขามาตั้งแต่อายุ 16 ขวบเมื่อปี 2015 ได้ลงเล่นกับทีม B ด้วยการยิงไป 3 ประตูจากการลงเล่น 13 นัด จากนั้นอีก 3 ปีให้หลังเฟลิกซ์ก็ถูกดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ แค่ซีซั่นเดียวนะครับเขาก็สร้างปรากฏการณ์ให้กับเบนฟิก้าด้วยการยิงไป 20 ประตูจากการลงเล่น 43 นัดทุกรายการ นับเป็นดาวรุ่งที่ถูกจับจ้องอย่างมากเพราะผลงานที่เขาสร้างขึ้นถูกเปรียบเทียบกับทั้งไคฮาแวร์ตและจาดอนซานโชแม้ว่าจะไม่มีข่าวมากนักเรื่องที่เบนฟิก้าอยากได้ตัวเฟลิกซ์กลับคืนไปแต่ด้วยความที่เป็นเด็กเก่า ดังนั้นความสัมพันธ์ยังคงแน่นแฟ้นเหมือนเดิมแน่เพราะว่าเหยี่ยวลิสบอนเคยขายกับตราหมีด้วยราคาค่าตัว 126 ล้านยูโร เชื่อว่าราคาค่าตัวซื้อกลับมาคงแพงระยับพอๆกัน แน่นอนว่าเบนฟิก้าอาจจะไม่จ่ายเงินขนาดนั้น แต่ถ้าพวกเขาสามารถใช้ออปชั่นยืมตัวชูเอาเฟลิกซ์กลับมาได้ อาจจะต้องเสียเงินค่าเช่าบ้าง แต่ทว่าการได้นักเตะรายนี้กลับมาก็ถือว่า win-win ทั้งคู่เพราะสโมสรก็ยกระดับความน่ากลัวยิ่งกว่าเดิม ขณะที่นักเตะก็ได้กลับไปเรียกฟอร์มเก่งเพื่ออนาคตจะมีทีมยักษ์ใหญ่มาซื้อตัวไปร่วมทีมอีกรอบ ทางเลือกที่ 3 พรีเมียร์ลีกอังกฤษ welcome back ใช่ว่าชูเอาเฟลิกซ์จะเป็นนักเตะที่ไม่มีใครสนใจซะทีเดียวครับ เพราะว่าชื่อเสียงของเขาก็นับว่าดังกระฉ่อนระดับยุโรป แต่มันก็แอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับว่าทีมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่มีชื่อจะคว้าตัวเฟลิกซ์กลับกลายเป็นแอสตันวิลล่า วิลล่าเคยยื่นข้อเสนอหวังคว้าตัวเฟลิกซ์ไปรอบหนึ่งแล้วแต่ทว่าถูกปฏิเสธเนื่องจากเฟลิกซ์ยังต้องการได้ลงเล่นในศึก UCL แต่ทว่าถ้าหากสุดท้ายแล้วไม่มีทีมไหนสนใจจะคว้าตัวไปล่ะก็วิลล่าอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเขานอกจากได้การันตีตัวจริง การเสริมทัพของสิงห์ผงาดภายใต้การคุมทีมของอูไนเอเมรี่ก็น่าสนใจ วิลล่าเพิ่งได้ตัวเปาตอเรสประกันหลังจากบียาร์เรอัลมาเสริมทัพไหนจะมียูริเตเลมองมิดฟิลด์ที่หมดสัญญากับเลสเตอร์เข้ามาเพิ่มเติมอีก ดังนั้นการย้ายมาเล่นกับวิลล่าแบบสัญญายืมตัว มันไม่ใช่เรื่องน่าเสียหาย นอกจากนี้ก็มีข่าวแว่วๆนะครับว่าไม่ใช่วิลล่าแค่ทีมเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกที่ให้ความสนใจตัวเขายังมีนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอยากได้ตัวชูเอาเฟลิกซ์ไปร่วมทีม ซึ่งโปรไฟล์ของสาลิกาดงครบถ้วนสมบูรณ์ วันนี้เขามีเงินจะพร้อมทุ่มจ่ายค่าเหนื่อยให้ได้แบบมหาศาล และที่สำคัญนะครับผมทีมก็ได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกด้วย นี่แหละครับ พอจะเป็นทางออกของน้องฟิลิก ถ้าหากไม่ต้องการนั่งก้นด้านและไร้อนาคตกับแอตมาดริดมีเวลาอีก1 เดือนเท่านั้นให้เขาต้องรีบตัดสินใจว่าจะเอาอย่างไรกับอนาคตของตัวเองนะครับ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง